เกษียณพาสุขสวัสดีค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะค้นหาอยากมีชีวิตคู่ที่ราบรื่น มองหาความเพอร์เฟกต์เราไม่สามารถหาได้อย่างแน่นอน อย่าคิดแค่จะหาความเพอร์เฟกต์ในชีวิตคู่ ชีวิตคู่อาจดูเหมือนเป็นเรื่องของความรัก ความเข้าใจและความสุข ที่ต้องค้นหาอยู่ตลอดเวลา แต่แท้จริงแล้ว หลายครั้งความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการค้นหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แต่เกิดจากการหยุดค้นหาสิ่งที่ไม่จำเป็น และโฟกัสที่การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เกษียณพาสุข จะกล่าวถึงสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องค้นหา หากอยากให้ชีวิตคู่ราบรื่นและยืนยาว ไม่ต้องค้นหาคนที่สมบูรณ์แบบ หลายคนเชื่อว่าการมีคู่ชีวิตที่ดี ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกด้าน ทั้งหน้าตา นิสัย การงาน และฐานะ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ การยึดติดกับอุดมคติที่สูงเกินไป อาจทำให้พลาดโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง การยอมรับในข้อบกพร่องของกันและกัน และเติบโตร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ไม่ต้องค้นหาความรักที่ตื่นเต้นตลอดเวลา ช่วงแรกของความรักมักเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์อาจกลายเป็นเรื่องปกติ หากมัวแต่ไล่ตามความรู้สึกหวือหวา อาจทำให้พลาดช่วงเวลาของความรักที่แท้จริง ซึ่งเป็นความมั่นคง อบอุ่น และการสนับสนุนกันมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว ไม่ต้องค้นหาคนที่คิดเหมือนกันทุกเรื่อง หลายคนเข้าใจผิดว่า คู่รักต้องคิดเหมือนกันทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริง ความแตกต่างเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มกันและกัน หากเราค้นหาคนที่เหมือนตัวเองไปหมด อาจทำให้ความสัมพันธ์ขาดความท้าทายและโอกาสในการเติบโตที่แท้จริง ไม่ต้องค้นหาความถูกต้องในทุกครั้งที่ทะเลาะกัน การทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่ แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะประนีประนอม การพยายามเอาชนะในทุกการโต้แย้ง จะทำให้เกิดระยะห่างทางใจ ควรเลือกสิ่งที่สำคัญต่อความสัมพันธ์มากกว่าความถูกต้องเสมอ ไม่ต้องค้นหาคู่ที่เปลี่ยนแปลงความที่เราต้องการ หลายคนหวังให้คู่ของตนเปลี่ยนแปลงให้ตรงกับความคาดหวัง แต่แทนที่จะเปลี่ยนเขา เราควรเรียนรู้ที่จะเข้าใจและปรับตัวเข้าหากัน ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเกิดจากการยอมรับและสนับสนุนกันมากกว่าการพยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย ไม่ต้องค้นหาความสุขจากคู่รักเพียงอย่างเดียว คู่ชีวิตไม่ใช่แหล่งความสุขเดียวในชีวิตของเรา ควรมีความสุขจากสิ่งอื่นๆ เช่น งานอดิเรก ครอบครัว หรือเพื่อนฝูง เพราะหากพึ่งพาความสุขจากคู่รักมากเกินไป อาจทำให้เกิดความคาดหวังที่มากเกินไป และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ไม่ต้องค้นหาการควบคุมอีกฝ่าย ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีพื้นที่ให้กันและกัน การพยายามควบคุมชีวิตอีกฝ่าย หรือทำให้เขาทำตามที่เราต้องการตลอดเวลา อาจทำให้เกิดความอึดอัด และนำไปสู่ปัญหาในอนาคต ความไว้วางใจและการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ การมองคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี เมื่อใช้ชีวิตร่วมกันไปนานๆ ย่อมมีช่วงเวลาที่ต้องขัดใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติ บางครั้งเป็นเรื่องเล็กน้อย บางครั้งอาจเป็นเรื่องที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ คำถามคือ เราจะปล่อยผ่านและใช้มุมคิดแบบไหน เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น แนวทางการปล่อยผ่านและปรับมุมมองในการอยู่ร่วมกัน ปล่อยผ่าน ด้วยการโฟกัสที่สิ่งดีมากกว่าสิ่งแย่ เมื่อเราอยู่กับใครสักคนเป็นเวลานาน เรามักจะเห็นข้อเสียของเขาชัดเจนขึ้น แต่อีกมุมหนึ่ง ก็ต้องไม่ลืมว่ายังมีข้อดีที่ทำให้เราเลือกเขาเป็นคู่ชีวิต ต้องลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขามีข้อดีอะไรที่ยังทำให้เราอยากอยู่ด้วยกัน และใช้สิ่งนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนให้ความสัมพันธ์เดินต่อไป หากคู่ของคุณมีนิสัยพูดเสียงดังเมื่ออารมณ์เสีย แต่เขาก็เป็นคนที่ใส่ใจคุณและครอบครัวมาก การเลือกโฟกัสที่ความห่วงใยและการดูแลกัน จะช่วยให้คุณปล่อยผ่านพฤติกรรมที่ไม่ถูกใจได้ง่ายขึ้น เข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ มนุษย์ทุกคนมีข้อบกพร่อง ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ การคาดหวังให้คู่ชีวิตเป็นไปตามที่เราต้องการทุกอย่าง จะทำให้เราผิดหวังบ่อยครั้ง การเรียนรู้ที่จะยอมรับในข้อเสียบางอย่างของอีกฝ่าย โดยไม่พยายามเปลี่ยนเขาตลอดเวลา จะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น หากคู่ของคุณเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติก อาจไม่ค่อยพูดคำหวาน หรือแสดงความรักออกมาชัดเจน แต่เขาอาจจะแสดงออกด้วยการกระทำ เช่น การช่วยเหลือคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ลองปรับมุมมองและยอมรับในรูปแบบความรักที่เขามีแทนการคาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการ ใช้หลักเลือกศึกที่ควรต่อสู้ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรเป็นประเด็นทะเลาะกัน บางเรื่องถ้าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ก็สามารถปล่อยผ่านได้เพื่อรักษาบรรยากาศในครอบครัว การเลือกว่าอะไรคือเรื่องสำคัญและอะไรที่สามารถปล่อยผ่านได้ จะช่วยลดความขัดแย้งและทำให้ชีวิตคู่สงบสุขมากขึ้น หากคู่ของคุณลืมทิ้งขยะหรือลืมล้างจานบ่อยๆ นั่นอาจไม่ใช่เรื่องที่ต้องทะเลาะกันรุนแรง ลองพูดคุยกันอย่างใจเย็น หรือหาวิธีจัดการร่วมกัน เช่น กำหนดหน้าที่ให้ชัดเจนแทนที่จะใช้การตำหนิหรือต่อว่า พัฒนาความสามารถในการสื่อสาร หลายครั้งที่เราขัดใจกับคู่ชีวิต ไม่ใช่เพราะปัญหานั้นร้ายแรง แต่เป็นเพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่มีความอ่อนโยน จะช่วยลดความเข้าใจผิด และทำให้ทั้งสองฝ่าย รู้สึกว่าได้รับการรับฟัง หากคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่สนใจความรู้สึกของคุณ แทนที่จะเก็บความไม่พอใจไว้ ลองพูดกับเขาตรงๆ เช่น ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันต้องการกำลังใจจากเธอมากขึ้น เธอช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม วิธีนี้จะช่วยให้คู่ของคุณเข้าใจความต้องการของคุณมากขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าถูกตำหนิ ใช้เวลาให้กับตัวเองบ้าง การใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับคู่รัก โดยไม่มีพื้นที่ส่วนตัว อาจทำให้เกิดความอึดอัดและความเบื่อหน่ายได้ การให้เวลากับตัวเอง เช่น การออกไปทำกิจกรรมที่ชอบ การพบปะเพื่อน หรือการดูแลตัวเอง จะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น และทำให้คุณกลับมามีความสัมพันธ์ที่สดใสอีกครั้ง หากคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณเริ่มน่ารำคาญในบางครั้ง แทนที่จะทะเลาะกัน ลองออกไปเดินเล่นคนเดียว ไปนั่งคาเฟ่ อ่านหนังสือ หรือทำสิ่งที่คุณชอบ การมีพื้นที่ให้ตัวเอง จะช่วยลดความกดดัน และทำให้คุณกลับมามองคู่ของคุณด้วยมุมที่สดใสมากขึ้น การใช้ชีวิตคู่เป็นเรื่องของการปรับตัวและยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เรื่องของการพยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายให้เป็นไปตามที่เราต้องการ การปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆ การโฟกัสที่ข้อดีของกันและกัน การสื่อสารอย่างเข้าใจ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อได้อย่างราบรื่นและยืนยาว การมองความเป็นเพื่อนก่อนที่จะเป็นคู่ชีวิต และการให้อภัยในชีวิตคู่ การสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยาวนาน ไม่ได้เริ่มต้นจากความรักเพียงอย่างเดียว แต่หลายครั้งความสัมพันธ์ที่แข็งแรงมักมาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน การผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกัน และสามารถให้อภัยกันเมื่อเกิดความขัดแย้ง เกษียณพาสุข จะกล่าวถึงหลักสำคัญในการปรับความคิดและทัศนคติ เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น การมองคู่ชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทาง การที่เราจะรักใครสักคน การมีพื้นฐานของมิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเพื่อนที่ดีจะเข้าใจกัน รับฟังกัน และอยู่เคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ หากเราสามารถรักษามิตรภาพในความสัมพันธ์คู่รักได้ จะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงและเต็มไปด้วยความเข้าใจ แนวทางการปรับทัศนคติ ให้ความสำคัญกับความเป็นทีมมากกว่าความถูกต้อง เปิดใจพูดคุยกันเสมอไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แบ่งปันความสุขและความทุกข์เสมือนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด การผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกัน ทุกคู่รักต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค การผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน ทำให้เกิดความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้น สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากปัญหาและเติบโตไปด้วยกัน แทนที่จะปล่อยให้ปัญหาทำลายความสัมพันธ์ แนวทางการปรับทัศนคติ มองอุปสรรคเป็นบทเรียนไม่ใช่เป็นเหตุให้เลิกรา สนับสนุนกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนทำผิดพลาดได้ การให้อภัยและปล่อยวาง การให้อภัยเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตคู่ ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่ไม่มีข้อผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวาง ไม่จบอยู่กับความผิดพลาดในอดีต เข้าใจว่าไม่มีใครไร้ที่ติ รวมถึงตัวเราเอง มองความผิดพลาดเป็นบทเรียนมากกว่าความล้มเหลว เลือกให้อภัยเพื่อความสงบสุขของจิตใจมากกว่าการยึดติดกับอดีต การสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยาวนาน ไม่ได้เริ่มต้นจากความรักเพียงอย่างเดียว แต่หลายครั้งความสัมพันธ์ที่แข็งแรงมักมาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน การผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกัน และสามารถให้อภัยกันเมื่อเกิดความขัดแย้ง เกษียณพาสุขจะกล่าวถึงหลักสำคัญในการปรับความคิดและทัศนคติให้ความสำคัญดำเนินไปได้อย่างราบรื่น การปรับจูนความคิดและความเข้าใจผ่านการสนทนา การพูดคุยอย่างเปิดใจเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกัน การสื่อสารที่ดีช่วยลดความเข้าใจผิด และทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกได้รับการรับฟัง การพูดคุยที่ดีควรเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ใช่การได้เถียง มาดูตัวอย่างบทสนทนาเพื่อการเปิดใจโดยไม่ขัดแย้ง ที่รัก ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าเราห่างกันไปหน่อยนะ เธอรู้สึกเหมือนกันป่ะ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน บางทีเราอาจจะยุ่งเกินไป เรามาลองหากิจกรรมที่ทำด้วยกันดูไหม ดีเลย ฉันคิดถึงช่วงที่เราดูหนังด้วยกันทุกคืนวันศุกร์ เราลองกลับมาทำแบบนั้นอีกดีไหม อืม เป็นไอเดียที่ดีนะ ฉันเองก็อยากมีช่วงเวลาพิเศษกับเธอมากขึ้น การรับฟังและยอมรับ ชีวิตคู่ที่ยืนยาวมีความสุข ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความอดทน และการทำงานร่วมกันของทั้งสองฝ่าย การสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ต้องอาศัยการสื่อสารที่ดี การให้อภัย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆร่วมกัน เรามาดูว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชีวิตคู่ยาวนานและเต็มไปด้วยความสุขนั้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง การสร้างพื้นฐานจากมิตรภาพ ก่อนที่จะเป็นคู่รักที่มั่นคง ควรมีพื้นฐานของความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก่อน เพราะมิตรภาพช่วยให้เรารับฟังกัน เข้าใจกัน และสามารถอยู่ร่วมกันได้แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คู่รักที่มีความเป็นเพื่อนกัน จะสามารถพูดคุยและแก้ไขปัญหาได้ โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน คู่ของสมชายและสมศรี เป็นคู่แต่งงานที่อยู่ด้วยกันมากว่า สิบห้า ปี ทั้งคู่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน พวกเขารู้จักนิสัยกันดี และสามารถพูดคุยกันได้กันอย่างเปิดเผย แม้เวลาจะมีปัญหา สมชายมักจะพูดว่า ลองคิดว่าฉันเป็นเพื่อนสนิทของเธอ แล้วลองบอกฉันตามตรงว่าเธอรู้สึกยังไง ซึ่งช่วยให้ทั้งคู่แก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ การสื่อสารอย่างเข้าใจและรับฟัง การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญของชีวิตคู่ การพูดคุยด้วยความเข้าใจ และหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่รุนแรง ช่วยให้ปัญหาถูกแก้ไขโดยไม่ขัดแย้ง นอกจากนี้การรับฟังกันอย่างแท้จริงก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้รับการยอมรับและเคารพในความคิดเห็น ตั้งใจฟังโดยไม่รีบโต้ตอบ พยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายก่อนตัดสิน แสดงออกว่าสนใจ เช่น พยักหน้า หรือพูดเสริมว่า เข้าใจนะ ว่าคุณรู้สึกยังไง เรามาดูตัวอย่าง การพูดคุยเพื่อแสดงการรับฟังของคู่รัก ที่รัก ฉันรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานมากๆเลยอะ แต่บางครั้งก็อยากให้เธอช่วยแบ่งเบางานฉันบ้าง ฉันเข้าใจนะว่ามันหนักสำหรับเธอ ขอโทษที่ฉันอาจจะไม่ได้ช่วยเธอมากพอ เรามาแบ่งกันใหม่ ดีไหม ขอบคุณที่เข้าใจฉันนะ ถ้าเธอช่วยล้างจานหลังอาหารเย็น ฉันคงสบายขึ้นเยอะเลย ได้เลยจ้า ต่อไปฉันจะช่วยล้างจานนะ การให้อภัยและปรับตัวเข้าหากัน ไม่มีคู่รักคู่ไหนที่สมบูรณ์แบบ และทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาด การให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตคู่ดำเนินไปได้โดยไม่ต้องจมอยู่กับอดีต การปรับตัวเข้าหากันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป คนเราย่อมเปลี่ยนแปลง และหากปรับตัวเข้าหากันได้ ความสัมพันธ์ก็จะมั่นคงขึ้น อย่างเช่น มานะเป็นคนที่ชอบความเป็นระเบียบมาก ส่วนมานีเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความเรียบร้อยนัก ในช่วงแรกของการแต่งงาน ทั้งคู่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่แทนที่จะทะเลาะกัน พวกเขาเลือกที่จะปรับตัวเข้าหากัน มานะพยายามลดความเข้มงวดลง ส่วนมานีก็พยายามจัดระเบียบมากขึ้น เพื่อให้ทั้งคู่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การใช้เวลาและสร้างความทรงจำร่วมกัน การให้เวลากับกันและกันเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเที่ยวด้วยกัน ทำอาหารร่วมกัน หรือแม้แต่การดูหนังด้วยกันในคืนวันหยุด ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คู่รักรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น มาดูตัวอย่างของอารีและอนันต์ เป็นคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมากกว่า ยี่สิบ ปี พวกเขามีกฎเล็กๆว่าจะต้องมีคืนเดท อย่างน้อยเดือนละครั้ง แม้ว่าจะเป็นเพียงการออกไปทานข้าวนอกบ้าน หรือได้เล่นที่สวนสาธารณะ แต่มันก็คือการออกเดทให้ทั้งคู่มีช่วงเวลาที่โรแมนติก และใกล้ชิดกันอยู่เสมอ การสนับสนุนกันและกัน คู่รักที่ดีควรเป็นกำลังใจให้กันในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข หรือช่วงเวลาที่ยากลำบาก การรู้ว่ามีใครสักคนที่คอยสนับสนุนอยู่เสมอ จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจและอบอุ่นมากขึ้น มาดูคู่ของการและก้อย ธุรกิจเล็กๆ เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาประสบปัญหาทางการเงิน และรู้สึกเครียดมาก เขาทำธุรกิจร่วมกัน แต่แทนที่จะโทษกันเอง ก้อยเลือกที่จะพูดว่า เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ และช่วยกันวางแผนแก้ไขปัญหา สุดท้ายพวกเขาก็สามารถทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นมาได้ ชีวิตคู่ที่ยืนยาวและมีความสุข ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างทั้งการสร้างพื้นฐานจากมิตรภาพ การสื่อสารที่ดี การให้อภัย และการปรับตัวเข้าหากัน การใช้เวลาร่วมกัน และการสนับสนุนกันและกัน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คู่รักสามารถเผชิญอุปสรรคไปด้วยกัน การทำให้ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความสุขและความมั่นคง การอยู่ร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากทั้งสองฝ่ายมีความตั้งใจ และให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ ชีวิตคู่ก็จะเป็นสิ่งที่เติมเต็มและทำให้มีความหมายมากขึ้น ชีวิตคู่ที่ยืนยาวต้องมีพื้นฐานของมิตรภาพ และผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน และการให้อภัยเมื่อเกิดความขัดแย้ง การปรับทัศนคติให้เห็นว่าคู่ชีวิตคือเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นแนวทางที่ช่วยให้ชีวิตคู่ราบรื่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ หากมีชีวิตคู่ที่ราบรื่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการค้นหาสิ่งใหม่ๆเสมอไป แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน เข้าใจ และยอมรับกันและกัน การหยุดค้นหาสิ่งที่ไม่จำเป็น และให้ความสำคัญกับความรักที่มั่นคง จะทำให้ชีวิตคู่ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและยืนยาว หากคุณคุณชอบในส่วนของคลิปนี้ กรุณาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับเกษียณพาสุขด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาพูด และก็แชร์ร่วมกันอีก ติดตาม กด Subscribe เกษียณพาสุขไว้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ